โอ้ทุกคนอยู่เต็มเลยเห็นไหมครับ นี่ ตัวมันไม่ตายทุกคนเนี่ย มันยังเดิมอยู่ครับ หน้าตาน่ากินไหมครับทุกคน อยู่ในป่างก็ไม่มีเครื่องปรุงอะไรมาครับ เพื่อมากินด้วยกันนะครับ อร่อยนะครับ นี่นะทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบผม Kyawda Aearr ครับผมคืนนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป เก็บรังต่อครับทุกคน คืนที่จีรังต่อที่เราจะไปหางนี่ ถ้าเป็นแบบว่าถ้ามันอยู่ไม่สูงนี่คือเราจะไปเอาสังลีไปเสียในรุ้งนะฮะเอา น้ำมันเบนซิน ไปชุบน้ำมันเบนซินแล้วก็เราก็จะไปเสียรุ้งนะฮะแต่ว่ามันอยู่สูงแล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งมันอยู่แบบว่าเราไม่มีชุบป้องกันนี่เราจะไปเผากันทุกคนเราดูกันว่าวันนี้เราจะได้กินหรือเปล่าคิดว่าเราจะได้กินไหมครับ
จะได้กี่ครับ
วันนี้ผมมากับพี่เขยครับผมพี่เขยของผมนี่เก่งครับทุกคน นี่ครับทุกคนมันดูกันนะครับว่ารังใหญ่ขนาดไหนครับทุกคนเอ๊ะตกใจครับทุกคน นี่ทุกคนดูกันนะครับมันอยู่สูงนะครับผมแต่ว่ารังใหญ่มากทุกคน ถ้าเป็นแบบว่า นี่พี่เขยของผม กำลังแบบว่า นี่ทุกคนดูกันนะฮะว่ารังใหญ่ขนาดไหนครับผมแต่ตอนนี้คือ ตัวของมันอยู่ข้างบนแค่ไม่กี่ตัวนะทุกคนที่เหลือเข้าไปอยู่ในรูหมดแล้วครับผมกลางคืนแบบนี้คือ เราต้องเผาครับเราขึ้นไปไม่ได้ครับทุกคนเพราะเราไม่มีชุดป้องกันฮะถ้ามีชุดป้องกันนี่คือเราขึ้นไปแล้วก็คือคือไปจับแบบว่าไม่ต้องเอาตัวมันตายครับ แล้วก็อย่างนึงต้นไม้มันสูงครับทุกคนแบบว่ามันสูงมากๆครับผม แบบว่า ต้นไม้มันสูงมากทุกคน แล้วก็อย่างหนึ่งคือ ถ้าเราขึ้นไปมือเปล่าแล้วก็เราจะไปเอาสายลีไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปใส่ไว้ในรูนี่คือเรากลัวว่า ปีต้นไม้แล้วก็มันเสียด่านนะทุกคนแล้วก็มันจะ บินออกมาครับเราดูกันนะครับทุกคนว่าเราจะทำยังไงครับผมจะให้พี่เขยทำให้ดูนะฮะแล้วก็เราจะได้กี่หรือเปล่านะครับ ว่าจะได้เยอะขนาดไหนครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับผมตอนนี้คือต้องไปตักไม้ไผ่ก่อนนะครับนี่พี่เขยของผมจะ ลองเอาไม้ไปเสียนก่อนนะครับทุกคนว่าไม้มันยาวหรือเปล่านะก่อนที่เราจะจุดไฟฮะ แต่ถ้าเป็นผมนี่คือผมขออยู่ห่างๆก่อนนะครับทุกคน พองไหมครับ ไม้มันสั้นเกินไปหรือเปล่าครับ นี่ทุกคนเราดูกันพี่เคยขอผมฮะ บ้าจ้ะ พื้นเจ๋วะ บ้าเนาะ ดีพี่เคยบอกว่ากำลังดีนะครับผมพอดีครับ <laughs> ไม้มันหนักเกินไปทุกคน พี่เฮ้ย เบาๆเบาๆเบาๆอย่าเสียงดังครับ คือผมอยู่ไกลมากทุกคน เราดูกันนะครับทุกคนว่า พี่ผมจะทำยังไงครับ มันเป็น มันไม่ใช่ต่องดำครับทุกคนมันเป็นต่องเสือนะครับ ต่องลายหรือว่าต่องเสือนั่นเองครับ นี่เพื่อนๆเอเพราะผมมันเจอ รังต่องรังนี้นางแล้วทุกคนวันนั้นที่ผมมาเอากระชัยครับผม ตัวมันบินขึ้นมาเยอะเลยวันนั้นผมมากาวันเนี่ย คือเรากาวันเราไม่สามารถจับได้เพราะว่า มันดุมากทุกคน นี่มาอยู่สูงแบบว่าสูงมากๆทุกคน เดี๋ยวจะพี่ชายผมเผาแล้วก็เราต้องเอาไม้เขี่ยลง ถ้าเป็นผมนี่ขึ้นไปไม่ได้ครับแต่ว่าพี่เคยของผมอาจจะขึ้นไปได้ครับทุกคน รอดูกันนะครับ นี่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 ทุกคน นี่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 ทุกคน ดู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 ทุกคน เฮ้ย ไม้มันสั้นเกินไปหรือเปล่า โอ้ดาปูชูเนาะ นี่นี่นี่ทุกคนเบอร์มันอยู่สูงมากครับ เฮ้ย ทุกคนมันออกมาเยอะมากเลยอะ สามารถ ผมต้องปิดกล้องหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคน เฮ้ยท่อระเหรอจ๊ะ เว้ย ทุกคนผมต้องปิดกล้องหรือเปล่ามันเยอะจัด มาออกมาข้างนอกเยอะมากเลยทุกคน ผมขออยู่ห่างๆก่อนนะครับ โอ้ นี่ทุกคน เออ รามาไหม้แล้วทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้มันลงมาหาผมเยอะมากครับผมตกใจมากเลยทุกคน คือตอนนี้ผมอยู่ห่างนะทุกคนแต่ว่ามันไหม้แล้วทุกคน โอ้
ยอดดูใหญ่กัน
ทุกคน นี่ดูดูดูทุกคนรันของมันมันไหม้หมดแล้วตอนนี้คือ เห็นลูกของมันไหมครับทุกคน แต่ว่า ตอนนี้ทุกคน มาอยู่ข้างนอกเยอะมากนะครับผม
ไปดาดา
อ่ะพูดนี่จ้ะ
นี่ด้วย
เออทุกคนดูดูดูข้างล่างเนี่ยมี ตัวเยอะจัดทุกคน คือผมไม่กล้า เข้าไปใกล้ๆนะทุกคนต้องขอโทษด้วยครับ นี่นี่ทุกคน
รอแต่ดะ
เดอกระรอเดอกร้อยอ่ะ ท่อบัวระมบาเบอร์เบอร์นี่
โมปะดูดู ว่ากันเดินปีละกว่า
นี่ทุกคน ตกใจมากๆครับผม
อาจจะเปิดมาลาตะบีดูเหมือนเนาะ
เบื่อด้วยแบบอะไรก็ นี่ทุกคนแบบว่ามันอยู่สูงมากครับผม นี่ราคามามาไหม้หมดแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าคาดบนนี่มันยังมีตัวอยู่หรือเปล่านะฮะ
ว่าได้ หมดบาทก็ต้อนเอาไว้
นี่นะครับทุกคนดูกันนะครับมีเยอะมาก
บัดต่อว่าละปะบอกว่าเป็นไงกัน
แต่ว่าตอนนี้คือตัว
กระว่าอย่าง
ตัวแม่ของมันมีเยอะมากเลยทุกคน นี่นี่นี่ นี่ค่ะทุกคน คือ พอจะไถดูอีกทีนะทุกคนว่า พี่ชายผมจะเอาไม้ไปเขี่ยหรือว่าขึ้นไปนะครับทุกคน นี่ทุกคนดูกันนะครับ พี่เขยจะเขี่ยดูว่า ตัวมันมีเยอะไหม ว่ามันตายหรือเปล่านะทุกคน ผลเห็นตัวมันเยอะนะทุกคน
มาบ้าบ้าอย่างนี้ป้ามาสิ
อันเดอร์บามือ อันดีวาโต้เด้อจ้ะ
ก็รอแต่ada
นึกรอย เราเตะได้ไหม อามุพาโอเดียนี่ ดูดูดูทุกคนกำลังเขียดออกนะ จะให้มันตกลงมาทุกคน ไม่รู้มันเสียหายเท่าไหร่นะเบา โอ้ดิไม่อยาก
โอ้ยโอ้ยจ้ะ
โอ้ดิเอออามุพาสิเลยนี่มึง นี่ทุกคนมันมีตัวเยอะ
มันก็ว่าดีที่สุดแล้ว
ลบไปจ้ะ เออเออดิหลอลาด อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะพ่อ
เหนือนะเออ
เฮ้ยทุกคนทุกคน ตัวมันเยอะมากเลย คือผมไม่ขอเข้าไปใกล้นะทุกคนมันมีตัวเยอะจัดเดี๋ยวให้พี่เขย ดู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  เอออามาว่าอะไรนะมั้ง อาซีเลีย
นี่เลยนะ
นี่ทุกคน เราเขี่ยโลเบนะก็คือมีลูกของมันตกลงมาเยอะนี่ยังไม่ตายทุกคนเยอะจัด ตัวมันยังไม่ตายนะเฮ้ย เฮ้ยพ่อเด้อได้ซีเด้อ
นี่ดีจ้ะ พูดอะไรนะ
อะไรแต่วิเนี่ย อาจจะบุ๋ยนี่
แต่บุ้ยอ่ะ
อะพบ้าจ้ะ
บ้าผมก็ว่าได้ อืม
นี่ทุกคน เราได้แล้ว ซอซาแพะ เฮ้แต่ว่ามีตัวมันเยอะนะทุกคน
ตัวเลยจ้อง
โอ้โอ้แต่บุ๋ยอะไรแล้วเนี่ย
บืนในว่าตัวได้ นี่นี่
นี่ทุกคน เยอะมากครับ
ก็แค่แบบปรีบ่ะ
แล้วเอาออกไปข้างนอกเพราะว่าตัวมันเยอะนะทุกคน
ဘာဝတာဖလာဘီဘီဘာ
โอ้เราบอกคนรุ่นบ้าบ้านี่จ้ะ
ဘာ
ทุกคนมาดูกัน
ဘာဝတာ ဘီ
คือมันเออจะบุยแล้วแต่ถ้าโล เนาะ
လေဒါရပါ
รามันเตะทุกคนเราเขี่ยไปนั้นเตะเนี่ย แต่ก็กินได้อยู่นะทุกคน นี่นี่นี่ทุกคนตัวใหญ่มากครับ
พ่อวิ ဘာဒဘိုင်
นี่โอ้โอ้ทุกคนอยู่เต็มเลยเห็นไหมครับ นี่
ဝဒါတာလို့ထရ
บัสเออเอามาเผาจ้ะ มาเผามาเผากับเธอดิ นี่ทุกคนรามันเตะแล้วก็ทุกคน ดู ดูเต็มอยู่เต็ม
ဒါနော်ရနော်
เนี่ยไป นี่ทุกคนอยู่เต็มเต็ม เต็ม เต็มแต่อันนี้มันไม่เต็มครับทุกคน นี่มันไม่เต็มมันมีน้อยแต่อันนี้มันเต็ม นี่ก็เต็ม เต็มแบบว่าเต็มเต็มทุกช่องนะทุกคนไม่มีช่องว่างนะครับ นี่นี่นี่ทุกคน นี่ทุกคน เยอะมากมากเยอะมากมาก โอ้โหถ้าไม่แตกเนี่ยโอ้โหเฮ้ย ไอ้เซ่ผ่านไอ้เซ่ออเซนมั้ย
ဝါစီဒါဝါစီဒါဘီ
เบอร์เซดิมั้ย นี่ทุกคนเยอะมากเลยเดี๋ยวผมต้องไป เอา ตัวมาออดอีกทีนึงนะฮะว่า แต่แต่นี่มันมีแตกบ้างนะทุกคนแต่ไม่เป็นไร
ภาษาของยี่แหละ
โลบะโลบะ โอ้ทุกคน ผม ผู้ได้ผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าถ้าจะไปเอารังต่อต้องไปไปเอาแบบว่าเดือนสิบหรือว่าเดือนสิบเอ็ดทุกคน แล้วก็ต้องไปแบบพระจันทร์เต็มดวงเพราะว่าวันนี้พระจันทร์เต็มดวงครับพระจันทร์เพราะว่าพระจันทร์เต็มดวงนี่คือตัวต่อมาจะเต็มราแบบนี้ทุกคนเห็นไหมครับไม่มีช่องว่างนะครับผมเต็ม ดูดูดูทุกคนแผ่นนี้เต็ม แผ่นนี้ก็เต็มทุกคนแบบว่ามันเต็มมากมากเลยไม่มีช่องว่างเลยแต่ว่าที่มันมีช่องว่างนี่แผ่นนี้ก็เต็มครับทุกคนเต็มนะครับผม นี่แต่ว่ารังแผ่นนี้มันไม่เต็มครับแต่ก็มีนิดหน่อยครับทุกคน แผ่นนี้มาอยู่ข้างบนสุดนะเพราะว่ามันมีน้อยทุกคนแต่ว่ามันมีตัวเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราต้องเอารันออกไปข้างนอกก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายดูอีกทีนึงเพราะว่าตัว ตัวต่อมันเยอะเกินไปทุกคนเดี๋ยวขอขอขอเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายดูข้างนอกครับว่าเราได้เยอะประมาณไหนนะทุกคน นี่เพื่อนๆตัวมันเยอะมากครับผมขนาด นี่ทุกคน ดูดูดูมันทำตุแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะที่จะเสียงครับทุกคนน่ากลัวเฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวขอไป เก็บข้างนอกเดี๋ยวผมไปถ่ายดูอีกทีนึงครับผม นี่เพื่อนๆมาดูครับตรงนี้คือเราเก็บรำต่อเสร็จแล้วครับผมเมื่อกี้ที่ระหว่างที่เราเก็บรำต่อแบบว่ามันมีตัวต่องเยอะเกินไปครับทุกคนคือผลก็ได้ถ่ายให้นิดนึงครับเพราะว่าที่เราไปจุกแล้วก็คือ มันไม่ดงรูพอมังแล้วก็มันออกมาเยอะมากครับเมื่อกี้ผลไปถ่ายแล้วก็พวิดหลายรอบนะทุกคนเพราะว่ามันไล่ผมเยอะมากครับทุกคนดูดูดู มันตัวมันไม่ตายทุกคนเนี่ย มันยังเดิมอยู่ครับ เพราะว่าเราไปจุดแค่นิดเดียวฮะตัวมันไม่ตายครับ แล้วก็ ไอ้ตรงที่เราไปจุกนี่มันมีตัวเยอะมากนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็คือเราเก็บมาได้ประมาณนี้นะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นไปเก็บนะฮะเราเอาไม้ไปเขี่ยแล้วก็เมื่อกี้รางแบบว่า รางใหญ่มากทุกคนรางกว้างๆแบบว่าแบบนี้นะ มาอยู่เตะแบบนี้นะแล้วก็แบบว่ามันไม่มีรูอะทุกคน คือมันมีลูกขดมันเต็มแล้วผมแบบนี้ครับ แล้วก็เราก็เก็บได้ประมาณนึงนะเนี่ยทุกคนแต่ก็มันมีแตกเยอะนะฮะ คือเดี๋ยวเราดูกันพรุ่งนี้ว่าเราจะทำกินยังไงครับมันจะอร่อยขนาดไหนครับทุกคนนี่ทุกคนไอ้ลูก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี่เขาเรียกว่า เป็นตัวหรือว่าเป็นหนอนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคนนี่ไปทานเมนูอะไรได้บ้างนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำเมนูอะไรเดี๋ยวผมจะไปผัดกะเพราหรือว่าไปทำกินให้เราดูกันนะครับพรุ่งนี้นี่เพื่อนๆคืนนี้ก็คือ เราทำงานนะครับเรา ปอกเปลือกข้าวโพดครับดูครับ ชาวบ้านเยอะแยะนะครับผมเขามาปอกเปลือกข้าวโพดครับ กระสอบละสิบบาทครับทุกคน แต่ละคนเนี่ยเก็บได้เยอะครับวันนึงก็ได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบกระสอบนะครับทุกคน ส่วนผมเนี่ยผมปอกเปลือกนี่เขาจ้างผมกระสอบละสิบบาทเนี่ยผมปอกเปลือกได้ประมาณ ตั้งแต่ตีห้าถึงเที่ยงคืนนี่ผมปอกได้ประมาณยี่สิบสองครับผมแต่ว่าเขาปอกได้ประมาณห้าสิบหรือว่าหกสิบนะฮะเขาปอกเร็วมากทุกคนแบบว่าปึ๊บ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 เขาก็ได้ตังค์เยอะครับ แต่ผมก็ได้นะครับวันละหนึ่งร้อยสองร้อยครับทุกคน นี่ทุกคนตัวยังไม่ตายฮะเยอะมากนะนี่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  ตัวใหญ่ครับเราดูเจอกันพรุ่งนี้ครับทุกคนเราจะทำเมนูอะไรกินนะครับผมนี่เยอะมากเลยทุกคนนี่นี่นี่ แบบว่า วันนี้มันเป็นพระจันทร์เต็มดวงนี่คือมันแบบว่ามันเป็นพระจันทร์เต็มดวงนี่ รามตอกนี่มันจะอยู่เตะแบบนี้นะทุกคนมันไม่มีที่ว่างนะครับ ถ้าจะไปเก็บตัวต่องหรือว่ารามตอกนี่คือเราต้องไปแบบว่าพระจันทร์เต็มดวงนะทุกคนถ้าไปแบบเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนี่มันเป็นแบบวันพระหรือว่าวันพระใหญ่นะทุกคนแล้วก็พระจันทร์เต็มดวงนี่มันจะอยู่เต็มครับเราดูนะครับทุกคนไปแบบว่า พระจันทร์เต็มดวงนี่เราจะได้เยอะครับ เจอกับพรุ่งนี้ครับผมทำเมนูอะไรเราดูกันนะครับผม นี่เพื่อนๆนี่สองที่เราไปหามาเมื่อวานนะครับและนี่เลยครับทุกคน อันนี้เราจะเก็บให้แม่นะครับส่วนนี้เราจะทำกินนะทุกคน <coughs> ขอค่าเยอะนะทุกคนดูดู โอ้โห เดี๋ยวจะลองชิมแบบว่ายังไม่ได้ปรุงเครื่องปรุงนะครับ อร่อยมากทุกคนนี่ก็อร่อยมากนะครับผมจะลองชิมดู อืมแบบว่ามันหวานมากเลยทุกคน ใส่ น้ำมันนิดนึง เราก็จะใส่เครื่องปรุงครับ เรามาอยู่ที่ ก็ต้องไม่มีหอมไม่มีกระเทียมทุกคนมีหอมแดงก็ใส่หอมแดงแล้วก็ใส่พริก พริกอาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะทุกคน ทำเมนูอะไรได้บ้างก็ไม่บอกนะครับทุกคน เราก็ยังไม่เคยทำกินครับ กินข้าวเสร็จก็ต้องไปหัดข้าวโพดต่อครับผม ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่าเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะครับ ผลนวลนิดนึง ใส่ใบกะเพรานะทุกคน ดูก่อนว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงบ้างแล้วมันจะอร่อยไหมครับ เราตัวที่มันสุกนะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงครับ นี่เพื่อนตรงนี้มันสุกแล้วครับผม ไปเดียวก็สุกแล้ว หน้าตาน่ากินไหมครับทุกคน อยู่ในปังก็ไม่มีเครื่องปรุงอะไรมาครับมีแต่เกลือแล้วก็ผงนัวนะครับ เราจะชีดุงแบบว่าอร่อยขนาดไหนนะครับทุกคน นี่เพื่อน กินด้วยกันไหมครับ เยอะมากนะผม ว่าจะลองกินแบบว่าที่มันเป็นตัวแบบนี้นะฮะ อืม ที่มันเป็นตัวต่อแบบนี้มันกรุบกรุบนะทุกคน อร่อยมากครับ สุดยอดครับ มันเป็นตัวอ่องนะทุกคน อร่อยมากเลยครับทุกคน เมื่อวานเราได้มาเยอะแหละทุกคนเนี่ยเราเก็บออกเสร็จแล้วครับ เพื่อมากินด้วยกันนะครับ อร่อยนะครับ นี่นะทุกคน เพื่อนๆเอ่อ ตัวต่องนี่ ลูกออกนี่เขาทำเมนูอะไรได้บ้างก็บอกกันด้วยครับ ผมก็ยังไม่เคยทำกินนะฮะ เพื่อนๆมากินด้วยกันครับอร่อยนะครับผม วันนี้กินคนเดียวครับทุกคน เยอะมากนะครับผม รวมๆก็ได้ประมาณ แกะออกแล้วก็ตัวอ่องได้ประมาณกิโลกว่าครับทุกคน เมื่อคืนที่ไปห่างเนี่ย พี่เคยไปเผารังเนี่ย มันมันไม่ได้เผาตัวรุงนะทุกคน ตัวไม่ออกมาเยอะมาก ผมเป็นคนกลวนตัวต่องครับ เพื่อนเพื่อน มันฟาดตัวเป็นตัว เป็นตัวต่อแล้วทุกคน เเป็นตัวอ่อนอยู่ กินได้อยู่ อร่อยมากครับ นี่เขาเรียกว่าต่ออะไรผมก็ไม่รู้นะทุกคน ต่อลายหรือเปล่า อร่อยแบบว่าอร่อยดิจิทัลนะทุกคน นี่เพื่อนๆมันกลายเป็นตัวหมดแล้วครับผมแต่ก็อร่อยนะครับทุกคน วันนี้เพื่อนๆอร่อยมากนะครับผม หมดแล้วครับ นี่ทุกคนตัวอ่อนแบบนี้อร่อยมากครับ อืมครับ อร่อยมากทุกคน คุยที่เราไปหางนะครับเพราะเราไปหามันได้ให้พี่เคยไปเผาเมื่อคืนนะที่จริงน่าจะเอาสังลีไปอุดลุงนะฮะแต่ว่าคือ มันอยู่สูงครับผม มันก็เลยขึ้นไปแล้วก็มันอดมันเยอะครับทุกคนก็เลยไปอุดลุงไม่ได้ก็เลยต้องเผาครับผม สำหรับที่นี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆถ้าชอบใจเรื่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ